โอเคครับ ขอกล่าวสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ ผม Moonlight Channel และวันนี้นะครับผมก็ไม่ได้มาเล่นเกมแต่อย่างใดนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงอายุของ 2 ตัวละครในโลกวิดีโอเกมที่ผมรักที่สุด พร้อมประวัติคร่าวๆกันเลยนะครับ เนื่องจากวันนี้นะครับมันเป็นวันเกิดของผมนะครับ ผมก็ วันนี้ผมอายุ 20 ปีบริบูรณ์แล้วนะครับ ผมถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็ไปรับชมกันเลยนะครับผม ไป let's go โดยตัวละครแรกนะครับผมที่ผมจะยกมาพูดถึงนะครับ ก็คือตัวของ arthur morgan นะครับ ตัวละครที่ใครๆก็หลงรักนะครับ หลังจากที่ได้เล่น Red Dead Redemption 2 จบไปเนี่ยผมว่ามี ร้องไห้กันแน่นอนหรือว่าน้ำตาซึมกันแน่นอนนะครับ ตัวของ arthur morgan นะครับ ปรากฏตัวครั้งแรกในเกม Red Dead Redemption 2 ปี 2018 นะครับ โดยค่าย Rockstar นะครับ โดยตัวของ arthur morgan เองเนี่ยเขาเกิดในครอบครัวที่ห่างไกลความเจริญนะครับ พ่อเป็นโจรที่ไม่มีทั้งชื่อเสียงแล้วก็เงินทองนะครับ ถูกจับตัวข้อหาลักเล็กขโมยน้อยนะครับ แล้วก็ หลังจากแม่ตาย arthur morgan มีอายุแค่เพียง 14 ปีเท่านั้นเองนะครับร่อนเร่เอาชีวิตรอดด้วยตนเองจนไปพบกับดัชแวนเดอริน โฮเซแมทธิว ทั้ง 3 คนได้กลายเป็นสมาชิกรุ่นแรกของแก๊งแวนเดอริน ชื่อกลุ่มแวนเดอรินนะครับได้มาจากนามสกุลของดัชซึ่งอยู่ในตำแหน่งของหัวหน้า เพราะความเป็นผู้นำอันโดดเด่นของเขาและอุดมการณ์ที่น่านับถือ ดัชเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนควรได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระ ไม่เป็นทาสของคนรวย ไม่ตกอยู่ในการควบคุมของผู้ที่มีอิทธิพล ที่ฉวยโอกาสจาก ต้นทุนชีวิตของต้นทุนชีวิตที่ไม่เท่ากันนั่นเองแหละครับ arthur morgan นะครับเกิดเมื่อปี 1863 นะครับและจากไปอย่างสงบด้วยวัณโรคเมื่อปี 1899 นะครับรวมๆแล้ว arthur morgan จะมีอายุอยู่ที่ 36 ปีนั่นเองนะครับแต่ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ ในปัจจุบันนะครับผม เหตุการณ์ที่ผ่านมา 8 ปีหลังจากเรื่อง ในแก๊งแวนเดอรินนะครับเขาก็จะมีอายุ 44 ปีนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเขายังมีชีวิตอยู่นะ
You have to love yourself a fire.
มาดูกันทางฝั่งของตัวละครที่ 2 กันบ้างนะครับ กับ Leon S. Kennedy นะครับจากซีรีส์ Resident Evil นะครับ ปรากฏตัวครั้งแรกใน Resident Evil 2 ปี 1998 สร้างโดยคุณฮิเดกิ คามิยะ แล้วก็คุณโนโบรุ สุกิมุระนะครับ ออกแบบโดยคุณอิซาโอะ โอฮิชินะครับ ตามเหตุการณ์ในเกม Resident Evil 2 ลีออนเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมือใหม่ที่เดินทางถึงเมืองแรคคูนซิตี้ช้าไปในวันที่ปฏิบัติงานวันแรก เพียงเพื่อเผชิญหน้ากับซอมบี้ระบาดรอบแรกตลอดในเนื้อเรื่องในเกมนะครับ เขาร่วมมือกับผู้รอดชีวิตที่ชื่อแคร์เรดฟิลด์เพื่อช่วยชีวิต เด็กหญิง ที่มีชื่อว่าเชอรี่เบอร์คิน ได้รับความช่วยเหลือจากเอดาวองอย่างลับๆ 6 ปีต่อมาในเกม Resident Evil 4 ลีออนกลับมาทำหน้าที่สายลับให้กับรัฐบาลกลางแห่งสหรัฐอเมริกา หลังจากได้รับมอบหมายให้ช่วยชีวิตลูกสาวของประธานาธิบดี จากลัทธิบูชาที่มุ่งร้ายที่มีชื่อว่า Los Illuminados ในเกม Resident Evil ภาคที่ 6 เขาก็ยังทำหน้าที่ให้รัฐบาลสหรัฐอเมริกา และยังกลับมารวมตัวกับเอดาและก็เชอรี่ที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว leon เอส kennedy นะครับ เกิดเมื่อปี 1977 ไม่มีวันเกิดที่แน่นอนนะครับ ไม่ที่แน่ชัด แต่ตอนนี้พี่แกมีอายุจาก 1977 ถึงปี 1988 นะครับ พี่แกมีอายุ 21 ปีนะครับ แต่ถ้านับเป็นพศเอ้ยคศจริงนะครับ 1977 ถึงปี 2024 พี่แกจะมีอายุที่ 47 ปีแล้วครับผม โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
ที่หนังไก่ตัวก่อนที่เจออารมณ์